สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิลจะมาเปิดการขายอ่า Yamaha T-Max ห้าร้อย เอ๊ะ เดี๋ยว คันนี้มันไม่ใช่ ห้าร้อย นะ มันเป็น ห้าร้อยหกสิบ ซีซี แหมหลายคนคงสงสัยไอ้นี่มันโฉมโมเดล ห้าร้อยนี่หว่าทำไมบอก ห้าหกศูนย์ ใช่ครับ คันนี้เป็นโมเดลตัว ห้าร้อย นะครับ รถปี สองพันเก้า รถนำเข้า อ่า ออกศูนย์ Yamaha Rider นะครับนะครับ คันนี้สมัยก่อนเนี่ย ยุคนั้นเนี่ย Yamaha Rider เนี่ยจะมีที่เดียวนะ ที่รัชดา นะครับ หลังเอสพนาด แต่เดี๋ยวนี้ก็ อ่า ย้ายไปเปิดสาขาหลายสาขาละ คันนี้ต้องบอกว่าแต่งสุดในรุ่น ห้าร้อย ซีซี นะครับ สุดเรื่องของอะไร สุดเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเสื้อลูกของ Malossi เลย แม้กระทั่ง Power Cam ก็คือ Cam Shaft นะครับ ก็ของ Malossi เช่นเดียวกัน ชุดนี้ราคาเกือบแสนบาทนะครับ ไม่ฟังไม่ผิดนะครับ เสื้อพร้อมลูกเนี่ยมันเป็นชุดคิดที่มาจากอิตาลีนะครับ ของ Malossi ลองไป search ดูก็ได้ครับ ราคาเนี่ย รวมภาษีรวมเข้ามาเนี่ย มี สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Power Cam Shaft อีกนะครับ Cam Shaft เนี่ย แคม แคมเป็นแคมคู่นะครับ T-Max จะเป็นแคมคู่ แล้วก็แคมตัวนี้ราคาก็ สี่หมื่น กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับ สองตัวนี้ล่อจะเกือบแสนแล้วนะครับ และยังมีชุดข้างนะครับ ชุดขับเคลื่อนนะครับ ของ Malossi เป็นชุดเต็มนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าเป็นชุด Overlane นั่นเองนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สายพานต่างหากนะครับ สายพานอีก อ่า เส้นหนึ่งตัว Malossi เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยของแต่งแน่นๆนะครับ ของแต่งแน่นๆนะครับ แล้วก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าของแต่งเนี่ยมันเป็นของแท้ทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็มีคลัตช์ของ Malossi อีกนะครับ โอ้โห คันนี้ได้แบบว่า ต้องบอกว่าใครได้ไปเนี่ย ต้องบอกว่าคุ้ม คุ้มของ เดี๋ยวเรื่องของราคาเดี๋ยวมาฟังตอนท้ายคลิปนะครับ แต่ว่าอันนี้ให้ดูในส่วนของ อ่า รายละเอียดของรถนะครับ รอบคันก่อนนะครับ มีกล่อง Power Commander อีกนะครับ จะอยู่ที่ อ่า แก้มหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ซ่อนเอาไว้นะครับ เป็นกล่อง Power Commander กล่อง Power Commander นี่ก็ราคา หมื่นสามพันห้าร้อย แล้วนะ แล้วก็มีชุดคอย แล้วก็พร้อมกับตัวสายหัวเทียนของ เอส พี ทู นะครับ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นซีนอนนะครับ เป็นโคมกลมนะครับ มี daylight แล้วก็เป็นซีนอนด้วย ราคาก็อยู่ สี่พันเก้าร้อย บาท ไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟท้ายหลัง เดี๋ยวเจาะรายละเอียดของแต่งให้ก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆก็เป็น Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันทั้งไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผม แล้วก็เบรกนะครับ ระบบเบรกคันนี้จัดเต็มเหมือนกันนะครับ เบรกหลังเป็น Brembo เอ็ม โฟร์ นะครับทำขามีเนียมมาให้เรียบร้อยแล้วสวยงามมากนะครับ อันนี้ปั๊มแท้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็ยังเป็นตัว Brembo เอ็ม โฟร์ เช่นเดียวกันนะครับ นี่ทำขามาสวยงานสมัยก่อนเนี่ย งานสวยนะครับ มี power code มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จับด้วยจานหน้าของ Braking นะครับ จานหลังของอาราชิ แล้วก็สายถักเนี่ย เห็นไหมครับ สายถักทั้งคันจะเป็นของ Malossi นะครับ ทั้งคันนะครับ นี่มาทั้งคันตั้งแต่หน้ายันหลังเลยนะครับ สายถักนี่ก็ราคา หมื่นสามพันห้าร้อยละทั้งชุด ปั๊มคู่หน้าก็ สองหมื่นนะ คู่หลังก็มีหมื่นนะครับ แล้วก็ยังต่อครับ มีปั๊มเบรกชุดบนนะครับ เป็น Brembo อิตาลีนะครับ เบอร์ขาประจำยอดฮิตเลยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์สิบแปด กับยี่สิบ สิบหกกับยี่สิบ อ่า ไอ้สิบเก้าพูดผิด <laughs> สิบเก้ากับสิบหกอ่า ตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มแท้เช่นเดียวกันนะครับ กระปุกแท้ปั๊มแท้ คันนี้ของแต่งเนี่ยผมต้องบอกว่าของแต่งแท้ทั้งคันนะ กระจกมองข้างนะครับ สังเกตได้ว่าเป็นของ Rizoma แล้วก็เป็นงานแท้นะครับ ซึ่งงานแท้เลนส์จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มุมมองเนี่ยมันจะเคลียร์มากนะครับ ไม่เหมือนกับงานจีนหรืองานก๊อปปี้นะครับ แผงคอชุดบนนะครับ เห็นเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นโครเมียมเงาเงานะครับ พร้อมตุ๊กตา อันนี้เป็นของสำนัก วาย เอส Gear ของญี่ปุ่นนะครับ นี่เลยครับ วาย เอส Gear นะครับ เป็นคาร์บอนด้วยแผงคอ นะครับ วาย เอส Gear ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็คันนี้มีการใส่ตัวประกับสวิตช์นะครับ ซ้ายขวาที่มันมีไฟพาร์ทแล้ว เพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ในยุคแรกของ Yamaha T-Max ที่ศูนย์นำเข้ามาเนี่ย ตัดออปชันพวกนี้ไปหมดเลยนะครับ ไฟขอทางไม่มีไฟพาร์ทไม่มี อันนี้เบิกของญี่ปุ่นมาใส่ให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ เก๊ะด้านหน้าก็จะมีหุ้มคาร์บอนนิดหน่อยนะครับ ให้มันตัดกับตัว แผงคอนะครับ ก็สวยงาม คันนี้กริบมากนะ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบ กุญแจช่องกุญแจสวยมาก นะครับ นี่คลีนเลยนะครับ มีที่ยึดโทรศัพท์มือถือนิดหน่อย แล้วก็มี ชิวหน้าของพูอินะครับ ชิวหน้าของพูอิชิวแท้นะครับ สังเกตได้ว่าชิวแท้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีรอยขนแมว นะครับ ถึงต่อให้มันมีรอยเนี่ย คุณปั่นเคลือบทีเดียวเนี่ยขัดปุ๊บมันก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ ตัวอุดกระจกแน่นอนนะครับ เป็นของ Malossi นะครับ คู่นี้ก็หลายพันนะ ตัวอุดกระจก แล้วก็หายากบ้านเรามีที่ผมที่เดียว <laughs> ในยุคนั้นเนี่ยของแต่ง Malossi เนี่ยเอาเข้ามาเยอะมากนะครับ ชุดสีก็เป็นลาย Anniversary ห้าสิบ ปีนะครับ เป็น ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์นะ เป็นสีนะครับ เป็นตัดสีนะ ไอ้ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ แต่ว่าที่เห็นเป็นลายคาดเนี่ย เป็นสีหมดเลย ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ อ่า นี่ ล้อก็มีการทำสีล้อเป็นสีทองมาเชสนะครับ ยาง Pirelli แต่ยางผมแนะนำให้คนซื้อไปก็เปลี่ยนละกัน เพราะว่า Pirelli เนี่ยยางยางมันชอบแตกลาย ไม่รู้นะ อาจจะเป็นพวก ถ้าเป็นพวกบิ๊กไบค์ผมว่ายางมันโอเคนะ แต่พอเป็นพวกเป็นพวกตัวสกูตเตอร์เนี่ยผมว่ายางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันค่อนข้างที่จะแตกลายนะลูกค้าโทรเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวก่อน อ่า พิงหลังนะครับ พิงหลังตัวนี้เนี่ยก็เป็น rare เหมือนกันหายากนะครับ อันนี้ไม่ได้ปั๊มบ้านเรานะ อันนี้เป็นหนังนอกนะครับ ซึ่งมันจะเป็นหนังเดียวกับตัวเบาะเดิม คันนี้เนี่ย เบาะเนี่ยมันเป็นเบาะเดิมนะ แล้วคุณสังเกตนะว่ามันยังมีความนุ่ม มันยังไม่แข็งเลย แล้วก็ไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่น นะครับ สภาพคันนี้ต้องบอกว่าสุดนะครับ เดิมๆสุดๆ เลขไมล์น้อยด้วย เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ ชุดพิงหลังนะครับ สังเกตได้นะครับ ก็เป็นตัวเดียวกับตัวแผงคอด้านหน้านะครับ เป็นของ วาย เอส Gear เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นสำนักงานสำนักแต่งของญี่ปุ่นชื่อดังเลยแล้วกันนะครับ ตัวมือจับด้านท้ายก็มีการหุ้มคาร์บอน ให้มันดูสวยงามนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำเยอะทำเยอะมันเลอะ นะครับ ก็มีกันดีดคาร์บอนนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยที่ร้านผมมีขายนะครับ ของมีของ T-Max ทุกปีเลย และ บี เอ็ม ดับเบิลยู หกห้าศูนย์ ก็มีขายเหมือนกัน เป็นงานคาร์บอนนะครับ แข็งแรงนะครับ เพราะว่ามันกันน้ำดีดเข้าไปอยู่ในซุ้มล้อด้านใน ซึ่งเราก็จะล้างลำบากนะครับ ส่วนตัวครอบอันนี้ผมใส่เพิ่งใส่ให้ใหม่นะครับ เป็นชุดแต่งครอบโครเมียมนะครับ สวยงามทีเดียว ใครขี่ T-Max รุ่นนี้อยู่แล้วฝาข้างข้างนี้ไม่สวยเนี่ย ผมมีขายนะครับ นี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ พักเท้าหลังเนี่ย คุณเห็นพักเท้าหลังคนซ้อนนะ คุณจะเห็นเลยว่ามันกริบมาก คันนี้คือรถไม่มีล้มแน่นอนนะครับ กลมดิกนะครับ สวย รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เลขไมล์แท้แน่นอน พักเท้าหลังเนี่ยแทบจะไม่มีใครเหยียบเลย มันยังไม่ขาดอ่ะ มันใหม่จริงๆ ฝาครอบตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว เป็นโครเมียมนะครับ ก็สวยงาม แล้วก็มีปลอกมืออีกนะ ปลอกมือ Rizoma นะครับ รุ่น Sportline ปลายแฮนด์ตัดเฉียงของ Rizoma งานแท้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ย ของแต่ง คุ้มไปไหนนะครับ ใต้เรือนไมล์มีหุ้มคาร์บอนไว้เรียบร้อยแล้ว สวยงามนะครับ แล้วก็ ตัว นี่เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์เนี่ย ตอนแรกมาเนี่ย มันมีรอยด่าง หมายถึงว่า ผมต้องบอกว่า T-Max Gen นี้เนี่ย ไมล์มันชอบไหม้ ไมล์มันชอบจางนะครับ พวกตัวตรงตรงช่องสีส้มนี้นะ มันชอบจาง จางเป็นจุดบ้าง บางอันก็จางจนมองไม่เห็นตัวเลขเลยก็มีเยอะนะครับ อันนี้ก็มีเริ่มขึ้นมาตรงนี้บางส่วน ตรงช่วงคอก แล้วผมก็ส่งไปให้ร้านรุ่นน้องเขาอ่า ซ่อมมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือมีการเปลี่ยนฟอยล์ด้านหลังนั่นเองนะครับ ก็ทำให้มันตัวเลขชัดเจนนะครับ นี่เหมือนใหม่นะครับ เหมือนใหม่ แล้วก็หน้าจอโครเมียมใสแจ๋วนะครับ หน้าเลนส์ใสนี่เดิมๆเลยนะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเก้า กิโล โอ้โหรถปีสองพันเก้านะ รถกี่ปีอะวิ่งแค่หมื่นสามเนี่ย ต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากนะใครที่ชอบชอบโฉมนี้นะ และอยากได้รถที่มันแต่งสุดๆแล้วเนี่ยซื้อไปใช้นะผมบอกให้เลยนะว่าของแต่งอย่างเดียวคันนี้เนี่ย สองแสนขึ้นนะต้องมีเกือบสามแสนนะของแต่งแต่เดี๋ยวคุณดูราคาคุณจะตกใจ และเรื่องของ T-Max โฉมนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะ T-Max มันก็จะอยู่ในหมู่ของรถที่วัยรุ่นชอบขี่ พอวัยรุ่นชอบขี่วัยรุ่นก็ชอบซิ่งชอบแต่งซิ่งกันแข่งกันนู่นนี่นั่นมันก็จะเกิดทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายรถล้มได้ง่ายนะครับกว่าพวกรถ segment อื่นนะอย่างพวก Burgman หกห้าศูนย์ก็จะเป็นรถอีกคลาสหนึ่งแล้วที่แบบผู้ใหญ่ขับหน่อยเขาก็จะไม่ขี้ไม่ไม่ค่อยซิ่งไม่ค่อยแว้นเท่าไหร่แต่ T-Max เนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นรถขาแว้นของ อ่าวัยรุ่นหรือคนที่เริ่มจะมีเงินในสมัยก่อนนะเพราะว่าต้องย้อนหลังกลับไปนะปีสองพันเก้าเนี่ยบิ๊กไบค์บ้านเรา ไม่ได้มีทุกค่ายเหมือนนะจากปัจจุบันตอนนี้นะ เขาเรียกว่าเพิ่งเปิดตัวดีกว่าเพราะว่า T-Max Gen นี้ก็เป็น T-Max Gen แรกที่ทาง Yamaha Rider นำเข้ามาขายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้สังเกตนะครับ นี่เลยครับ fairing นะครับมันจะต้องสนิทนะครับ ทางซ้ายและด้านขวานะครับรถเนี่ย fairing ต้องสวยแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ลงมาเนียนกริบ รถไม่ชนไม่ล้มน็อตเดิมจะเป็นหกเหลี่ยมหัวมนกลมๆแบบนี้นะ คันนี้ คุ้ม คุ้ม คุ้มมากๆของแต่งเดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้แล้วคุณไปดีดเอาแล้วกันว่า ของแต่งรวมกันเนี่ยประมาณกี่แสน เนาะ แต่เอาเป็นว่า คันนี้ ต้องบอกว่าทั้งภายในและภายนอกเนี่ยมันสวยด้วยตัวมันเองไม่ต้องไปแต่งเยอะให้มันเลอะเทอะ สปริงใต้เบาะผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะมันเป็นอะไรที่ T-Max Gen แรกๆจะชอบมีปัญหา จุดลดเสียงมีให้นะครับ คู่เครื่องมือไม่มีแล้วเหลือแต่ห่อเครื่องมือแต่เครื่องมือ ลูกค้าเอาไปซะละไม่มี นะครับกล่องเนี่ยข้างในใสๆน็อตเดิมอยู่ครบนะครับมีโลโก้ Power Commander เพราะว่าคันนี้มีกล่องนะครับ รถทะเบียนแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับนี่ครับไฟแนนซ์ราชธานีแล้วก็ผมปิดเล่มอยู่เดี๋ยวรอเล่มออกมา อ่ามาถึงฝั่งนี้ ท่อเสียก็เป็น Akrapovic ไทเทเนียมนะครับ นี่เสียงแบบนี้เสียงไทเทแน่นอนนะครับคอเป็นเลดตัวนี้เป็นท่อยอดฮิตของตระกูล T-Max Gen แรกๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับต้องบอกว่าคันนี้สมบูรณ์จริงๆแล้วก็ถามว่าแรงไหมแรงแน่นอนนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นห้าร้อยหกสิบซีซีแล้วนะครับ เสียงเนี่ย ท่อเสียงท่อนี่จะมาใหญ่เลยมาเต็มๆนะครับรอบก็จะมาแรง ขึ้นนุ่มๆเงียบๆดูๆเลย มาดูไฟ รอบคันกันบ้างนะครับไฟเลี้ยว แม่ไฟหน้าสวยนะครับมีวงแหวนที่เขาเรียกว่า Angel Eye แล้วก็ข้างในก็จะเป็นซีนอน นะครับ แล้วก็ติดคู่แล้วเพราะจริงๆแล้วไฟเดิมของรถรุ่นนี้เนี่ยจะติดข้างเดียวนะครับข้างหนึ่งไฟต่ำข้างหนึ่งไฟสูงคันนี้ใส่โปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วก็มันก็จะดูใหม่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับที่เป็นตัว Daylight แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเพราะว่าตัว T-Max ที่ศูนย์เข้ามาขายเนี่ยไฟเลี้ยวมันจะเป็นตัวยื่นอย่างนี้มานะถ้าใครสังเกตจำได้อยู่ โอเคมาเรื่องของ ค่าตัวคันนี้ดีกว่านะครับ ค่าตัวคันนี้ ผมเปิดแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดได้แสนห้านะครับบวกลบอยู่ที่เครดิตคนเช่าซื้อแล้วกันนะ แต่ว่าราคาแสนแปดเก้าเนี่ยถ้าเทียบกับของแต่งเนี่ยของแต่งมันเกินราคาอยู่แล้วนะคุณได้รถวิ่งน้อยไปใช้เนี่ยคันนี้ถือว่าคุ้มนะหรือว่าคุณอยากจะซื้อไปแล้วคุณอยากจะไปเอาของออกก็ได้นะเพราะปั๊ม Brembo ไปแยกขายบนล่างนี่ก็ได้หลายหมื่นแล้วท่ออีกเพราะฉะนั้นตัวรถนี่มันเหลือถูกมากๆเหลือเหลือราคา คุ้มอ่ะคุ้มสภาพรถเพราะคุณจะหารถ T-Max ห้าร้อยที่รถมันไม่เคยล้มไม่เคยชน แล้วก็ ของแต่งขนาดนี้มันหาไม่ได้ละ บอกว่าบอกว่าหายากแล้วกันในในปีพศสองพันยี่สิบสองนี้แล้วกันนะโอเคสนใจยังไงก็มาดูรถได้นะครับช่วงสงกรานต์ผมไม่ได้หยุดนะครับก็คือ service หยุดแต่ว่า ร้านผมก็ถ้าลูกค้ามาดูรถก็โทรมาได้ถ้าผมไม่ได้ไม่ได้ออกไปไหนก็มาดูรถได้นะครับเบอร์ผมก็ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับรถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ เอ็น เอ็น โฟร์ ยังอยู่นะครับ T-Max ห้าหกศูนย์ Tech Max ยังมีนะครับแล้วก็ตัว ห้าสามศูนย์ ดี เอ็กซ์ แต่งก็ยังอยู่ บี เอ็ม มีสองคันนะครับ หกห้าศูนย์ จี ที T-Max ห้าร้อย มีหนึ่งคันแล้วก็ Burgman หกห้าศูนย์ มีสองคัน นะครับ Skywave สี่ร้อย มีสามคันนะครับแล้วก็มี T-Max ห้าสามศูนย์ ปีหนึ่งสี่ ที่เป็นรถแต่งอีกหนึ่งคัน วี เอฟ อาร์ สี่ร้อย เอส เกียร์ ดี ซี ที นะครับเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ก็ยังอยู่นะครับ Rebel ห้าร้อย ของแต่งทั้งคัน Diablo พร้อมกับ Rizoma คันนี้วิ่งน้อยด้วยนะครับโอเค Goldwing ก็ยังอยู่นะครับคือถ้าสนใจยังไงก็ลอง inbox เข้ามาสอบถามกันดูแล้วกันนะครับผมโอเคขอบคุณนะครับนี่สติกเกอร์เว็บไซต์ผมยังอยู่เลย เมื่อสิบสองปีที่แล้วเนี่ย ก็บอกว่าใครไม่รู้จักเว็บเว็บ big scooter society dot com เนี่ยถือว่าเชย ถือว่าไม่ใช่เป็นสาวกของรถสกูตเตอร์ ในยุคนั้นจริงๆ <laughs> โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ